ข้าเดบังยีแห่งแผ่นดินพม่า อยากจะทราบว่าท่านผู้นำ มาจากแผ่นดินใดกันแล้ว
ข้าพเจ้า สองแผ่นดินอังวะและตองอู ที่เดินทางมาวันนี้ เพื่อหวังแผ่นดินแห่งพม่าเหนือ สร้างเรือนหอแต่งงาน ให้กับอนุชาของเราและแต่ละแม่กันสิเพราะฉะนั้น
เอาไอ้ฉากนี้ผู้ชายหลังเวทีไม่มีเลยนะ
ถ้าหากท่านรักตัวกลัวตายแล้วก็วางอาวุธลง เราชาวอังวะและตองอูจะไว้ชีวิตให้
คำพูดแบบ มันใช้กับข้าเดบังยีผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้เลย ถ้าท่านอยากจะรู้ว่า ฝีมือของแผ่นดินข้าเป็นเช่นใด ก็ลองถามเมืองขึ้นให้แผ่นดินตองอูดูก็ได้
ไม่ต้องถามใครมากความ วันนี้เอามาถึงที่นี่เลยอยากจะเห็นเองกับตาว่ามันจะเป็นยังไงกันเนี่ย
เพราะฉะนั้น
ฆ่ามัน
บอกทหารเสือฆ่ามัน
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้นครับ คู่ไหน ดูไม่หวานเสียวนะดูไม่เสียวครับเอา เฮ้ย
เข้ามา
เอาครับชมการแสดงกันไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ